สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสไตล์ยายพาคนเก่า เมื่อนี้เบิง หิมะกำลังละลาย หิมะกำลังละลายเด้อพี่น้องระวังลื่นเด้อผู้ใดย่าง ผู้ใดย่างไปใส่ระวังลื่นเด้อจ้าเมื่อนี้ลูกชายลื่น ลูกชายล้มกระดูกแตก อยู่เมืองไทยจ้ะโอ้ยโทรมาบอกแม่ตนาเลยตนลูกคักพี่น้องเอ้ย เมื่อเนี้ย เบิง ก็เลย ทักทายทุกคนเด้อจ้าทักทายทุกคนจาก Sweden เด้อค่ะ เบิงเนี่ย หิมะเริ่มละลายแล้ว ระวังลื่นเด้อจ้าผู้ใดไปใส่มาใส่ระวังลื่นเด้อจ้าสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะครูบีม จ้าระวังลื่นเหมือนกันครูบีมเนี่ย ลูกชายพี่ล้มวันเนี้ยกระดูกแตก นี่พี่ก็เลยอุ้ยคิดถึงตัวเองเวลาเดินไปเดินมาดูสิเนี่ย มันเริ่มจะลื่นแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะคะ เบิ่งนะทั้ง ทั้งละลายทั้งตกหิมะก็ได้พร้อมกันเลย อัน ส่วนที่ละลายก็กำลังละลายจ้ะ ส่วนที่ตกก็กำลังตกอุ้ย เนาะชีวิต <laughs> ชีวิตลั่นทดแท้ ย่างสิ ย่างไปข้างนอกจ้ะ อัน ยายพาย่างไปข้างนอกมื้อนี้สิอุ้ยเบิ่งแน่ลือสิล่มอีกแล้ว ลื่นอีหลีเด้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งทุกคนเบิ่งครูบีมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันลื่นเด้อเพี่ย เบิ่งทางลงไป อุ้ย สงสารเนาะคนไปไปมามาไปใส่อีก <laughs> ไปอันไปซื้อยาโกกผมเด้ครูบีมเมื่อวานนี่ลืมเด้ เมื่อวานเมื่อวานลืมซื้ออุตส่าห์ไปหอดในเมือง เจ็บ เจ็บ <laughs> อีหยังคนเขียนว่าไงเจ็บ น้องนิว ล้มมาแล้วโอ้นั่นแหละ น้องนิวก็ล้มเหรอคะ เนี่ยพี่พายังกลัวล้มเลยเนี่ย ครูบีมดูสิเนี่ย อู้ระวังเด้อจ้าระวังเด้อเบิงเบิงเบิง สงสารลูกลูกอะไปส่งของลูกค้า กับไปล้ม กระดูกแตกโอ้ โทรมาหาแม่ เลือดตัวลูกหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังดี บ่คือ แมนอยู่ บ่คือผู้เฒ่าเนาะครูบีมแมนอยู่ คันผู้เฒ่าล้มนี่ คักดินี่มันต่อยากดิเนาะกระดูกเนาะ นี่ มึงเนี่ยแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องไปเป็นบางมือแหล้วเนาะ อันหอดคิ้วสิทำสีผมแล้วนะ ว่าได้ซื้อยาโกกผมอยู่ เห็นว่าเจ้าของ ก็เลยต้องออกไปซื้อจ้ะ อืมมันก็หนาวเด้อ วันนี้ลบเท่าไหร่ครูบีม Sweden ลบ บ้านเราลบเท่าไหร่ วันนี้ลบ ลบหนึ่งบ่ลบหนึ่งหรือลบสอง แต่ก็เจ็บอยู่อ๋อเหรอคะ โอ้ยแมนอยู่เจ็บอีหลีเห็นละ ระวังเด้อจ้าระวังเด้อจ้าเบิ่งนะแต่แต่ห้อยรถก็ยังมีห้อยรถลื่นนี่เบิ่งเบิ่งห้อยรถเพิ่นแลนห้อยรถเพิ่นก็ยังลื่น เนาะนับภาษาอย่างเฮาเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ชีวิตต้องเดินต่อไปต้องป้องกัน ความปลอดภัยให้ตัวเองต้องระวังตัวเองเด้อจ้ะเด้อ ต้องระวังตัวเองเบิ่งนะมัน เป็นโอ๊ย ตกใจ ตกใจพ่อใหญ่นี่แม่สร้างเปลี่ยน อืม เบิ่งนะ เขาก็สิลบไปยางหมองนี่บ่เฮ้อหมองยานี่ ห้อยหมาเพิ่นยาง เพิ่นยางหมองยาน้ำหมานี่เปียง มันจังค่อยบ่ลื่น ก็สิคืออยู่ มื้อนี้บ่ไปเรียนบ่ครูครูบีมได้เรียนบ่มื้อนี้ <laughs> นักเรียนกูไกลเรียนแล้วมื้อนี้เรียน เรียนจบแล้ว <laughs> เรียนจบมื้อนี้แล้ว มื้อนี้เรียนจบแล้วก็เลยสิออกไป หา หาแนวมาเฮ็ด <laughs> หาแนวมาฝึกไว้ โอ้ยเป็นตาหนาได้ตัวเจ้าของเด้ออกมานี่ หนาวก็หนาว หนาวก็หนาวเย็นก็เย็นทั้งนั้นคุณนะ แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปเนาะ เราก็ต้องอดทนเนาะครูบีมว่าไหมเนาะ ทุกคนเอ้ยเบิ่ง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  ผู้ใดว่ามันสำบายมาอยู่เมืองนอกเมืองนา ใครก็ว่าโอ้ยอยากไปเด้อิจฉาเด้ว่าติ อย่าอิจฉาท้อท่านเศรษฐี อย่าอิจฉาเถอะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องยาน้องยามาดูพี่พา ดูสิน้องยามันมันกลัวจะลื่นนะ แต่มันต้องออกมาไงเมื่อวานลืมซื้ออะไรบางอย่าง วันนี้ก็ต้องมาซื้อ เนี่ยจะถึงอีก้าแล้ว ใกล้ถึงละ ชีวิตรันทด ชีวิตรันทดของยายพา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีทุกคนที่แสดงความห่วงใยลูกชาย ลูกชายพี่พานะคะ น่าสงสารลูกอยู่เด้ จักเสียจังไหนเนาะ ทำมาหากินก็ยากทุกมือต้องระวังเนาะ ได้แต่แอบเบิ่งจ้าหวัดดีจ้าเธอสบายดีบ่ อันท่านกำนัน <laughs> ท่านอบต ท่านนายกเอาได้ เอิ้นผิด มื้อนี้มาซื้อของจ้ะกำลังสิย่างมาซื้อของ อันก็เลยบอกก็เลยบอกทุกคนว่าอัน ระวังเด้อจ้ามื้อนี้หิมะมันกำลังเริ่มละลาย มันกำลังเริ่มละลายมันกำลังลื่นเบิ่งเนี่ยถ้าเจ้าของยางก็ยังส่งสิลื่น <laughs> เจ้าของยางเองก็ส่งสิลื่นเอง ไปทำงานกันค่ะจ้าน้องอ้วน ทำงานทำงานจ้ะทำงาน สบายดีจ้า สบายดีค่ะขอบคุณค่ะ มาหอดแล้ว มาหอดแล้วจ้าสิมาซื้อ สิมาซื้ออัน สิมาซื้อ ยาโกกผม <laughs> ซื้อบักแตงพร้อมมื้อนี้ ซื้อบักแตงไปไปตำพร้อม มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่แล้ว แล้วเราก็จะไปหาซื้อของ ถ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้บอกว่าสิมาซื้อ บอกว่าสิมาซื้อไอ้ <laughs> อุ้ยออกยากแท้ บอกว่าสิมาซื้อยาโกกผมอย่างเดียวสิได้หยัง <laughs> มาซื้อเทละบอกว่ามาซื้อเทละอย่างแต่ว่า สาม สามลูก สองลูกสามสิบห้า เท่ากับลูกละมื้อนี้สิบวกถือว่าสิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละ นี่แหละประมาณนี้แหละเนาะ สิบแปดเอาลูกแบบใดไปตำ นี่แบบนี้แบบนี้เนาะ ลูกแบบนี้ไปตำ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย